การจัดสำรับอาหาร วิเคราะห์สมดุลร้อนเย็นของเพื่อนในกลุ่มนะคะ อาการที่พบนะคะ ไปในทางร้อน ความผิดปกติที่พบ มีสิว ฝ้า แสบตา ปวดตา ตามัว ผมร่วง มีรังแค ไข้ขึ้น ปวดหัว ตัวร้อน ท้องผูก สรุปได้ว่ามีภาวะไม่สมดุลแบบร้อนเกินค่ะ ธาตุเจ้าเรือน เดือนที่ปฏิสนธิคือเดือนธันวาคม เดือนที่เกิดคือเดือนกันยายน สรุปได้ว่ามีธาตุไฟเป็นธาตุเจ้าเรือนค่ะ ลักษณะสิ่งที่ตรงคือ ข้อกระดูกลั่น ทนหนาวไม่ค่อยได้ นอนไม่ค่อยหลับ ช่างพูด มีอาการเวียนหัว หน้ามืด ในฤดูฝนจะเจ็บป่วยง่าย สิ่งที่ไม่ตรงคือมีผิวแห้ง รูปร่างโปร่ง ผอม ผมบาง ขี้อิจฉา ขี้รักง่ายหน่ายเร็ว เป็นลมง่าย จุดอ่อนทางสุขภาพตามทฤษฎีนะคะ คือทนหนาวไม่ค่อยได้ นอนไม่ค่อยหลับ รสชาติอาหารที่เหมาะกับคนธาตุไฟคือขม จืด เย็น จะจัดสำรับอาหารได้ดังนี้ค่ะ ต้มจืดมะระ ส่วนประกอบสำคัญ มะระจีน มีรสขมและมีฤทธิ์เย็น เหมาะกับคนธาตุไฟ วิธีการเตรียมและปรุงอาหาร หนึ่ง ตั้งหม้อน้ำซุป ตั้งหม้อน้ำซุปให้เดือด ใส่รากผักชีและกระเทียม สอง ใส่มะระที่ยัดไส้ลงไปในน้ำ ใส่มะระที่ยัดไส้ลงไปในน้ำซุป ลดไฟลงเป็นไฟอ่อน สาม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำปลา และน้ำตาลทราย ชิมรสให้กลมกล่อม สี่ ต้มต่อไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที หรือจนมะระนุ่มและไส้สุกดี ห้า ปิดไฟ ตักใส่ชาม โรยต้นหอมและผักชี ข้าวกล้อง ส่วนประกอบสำคัญ ข้าวซ้อมมือ มีฤทธิ์เย็น ช่วยดับร้อน วิธีการเตรียมและปรุงอาหาร หนึ่ง ซาวข้าว สอง ตวงน้ำ สาม หุงในหม้อหุงข้าว สี่ พักข้าวไว้ในหม้อ สิบ นาที เพื่อให้ข้าวสุกทั่วถึงและนุ่ม แก้วมังกร ส่วนประกอบสำคัญ หนึ่ง แก้วมังกรเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็น ให้ความสดชื่น ช่วยดับกระหาย วิธีการเตรียมและปรุง หนึ่ง ล้างแก้วมังกรด้วยน้ำสะอาด สอง ปอกเปลือก สาม หั่นครึ่ง น้ำสมุนไพร น้ำมะตูม ส่วนประกอบสำคัญ ส่วนประกอบสำคัญ หนึ่ง มะตูมตากแห้ง มีฤทธิ์เย็นและยังเหมาะกับคนธาตุไฟ วิธีการเตรียมและปรุงอาหาร หนึ่ง ต้มมะตูมตากแห้ง สอง ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย สาม กรอง สี่ พักให้หายร้อน